สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ High Tea with Executive รายการที่จะพาทุกท่านพบปะพูดคุยกับท่านผู้บริหารของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ในบรรยากาศชิลๆ สบายๆ ทำให้ได้รับแนวคิดและความรู้เกี่ยวกับท่านผู้บริหารแต่ละท่าน แน่นอนว่าทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนค่ะ
ในวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์สิทธิ์สาธรสเมธี รองคณบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาพูดคุยกันในรายการค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตรินชาให้กับอาจารย์สิทธิ์แล้วก็คุณออมก่อนนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
บรรยากาศชิลๆ สบายๆ นะคะอาจารย์ก็จะมีขนมให้รับประทาน
ครับครับ
ขนมอร่อยอร่อยอาจารย์เลือกทานได้
ได้ครับ
อาจารย์
เลยนะ
ใช่เลยครับ
เลือกเลยค่ะอาจารย์
อากาศเย็นสบายนะครับวันนี้
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เห็น อาจารย์แบบนี้อยากทราบถึงภาระงานที่อาจารย์ดูแล ในรับผิดชอบอยู่ในปัจจุบันเนี้ยค่ะ ส่วนมากมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ได้ครับ ก็คือในตำแหน่งของรองคณบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมนะครับ ก็มีภาระงานอยู่สองอย่างใหญ่ๆนะฮะ อย่างแรกก็คือเราก็พยายามที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริม นะครับ นักวิจัยอาจารย์ของเรานะครับ ในพันธกิจวิจัยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับด้านวิจัยนะครับ ในฝ่ายวิจัยของเราเนี่ยครับก็ทำให้การสนับสนุนหลายอย่างนะครับ อย่างที่ทราบเนาะก็จะมีตั้งแต่ให้ทุนวิจัยภายในเพื่อส่งเสริมให้นักวิจัยเราทำวิจัยเบื้องต้นก่อนที่จะไปขอทุนภายนอกที่ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เราทำการบริหารจัดการในเรื่องของการเบิกจ่าย ทุนวิจัยนะครับให้กับนักวิจัยก็บริหารจัดการเรื่องการเงินนะครับเกี่ยวกับการวิจัยนะครับ นอกจากนั้นก็คือให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของ infrastructure คือโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการนะครับเครื่องมือวิจัยต่างๆนะครับที่จำเป็นสำหรับนักวิจัยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะมีการ ให้คำปรึกษานะครับนักวิจัยอาจารย์ของเราเกี่ยวกับเรื่องการทำวิจัย ตั้งแต่การตั้งโจทย์วิจัย การนำข้อมูล ผู้ป่วยมาใช้นะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณทางสถิติอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือการใช้โปรแกรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยนะครับแล้วก็การ วิเคราะห์นะครับข้อมูลวิจัยนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมีในอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ที่เราทำก็คือ ดูในเรื่องของยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็นโยบายเกี่ยวกับพันธกิจวิจัย แล้วก็นวัตกรรมของคณะนะครับอย่างที่ทุกคนทราบดี ในในเรื่องของ ยุทธศาสตร์วิจัยเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะเป็น world changer ทางด้านการวิจัยหรือเป็น world changer ทางทางการแพทย์นะครับนั่นหมายถึงเราต้องการที่จะ ถ้าไปดูยุทธถ้าไปดู ในส่วนของวิสัยทัศน์ของคณะเลยเนี่ยนะฮะเราต้องการเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดินนะครับที่สร้างองค์ความรู้ ใหม่นะครับเป็นที่เป็นประโยชน์นะครับต่อระบบสุขภาพในระดับโลกนะฮะคราวนี้ถอดมาที่ของภารกิจวิจัยเนี่ยเราก็จะเป็น world changer ของการวิจัยนั่นหมายถึงว่าเราต้องการสร้างผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีคุณค่านะครับแล้วก็มีผลกระทบหรือว่ามี impact สูงนะฮะ ซึ่งก็จะมีกลยุทธ์ต่างๆนะครับ ในฐานะที่เป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ในการวางแผนยุทธศาสตร์ตรงนี้แล้วก็มีแผนกลยุทธ์ต่างๆนะครับเพื่อให้เราขึ้นไปถึงนะครับ vision ของคณะครับ
เรียกได้ว่า scope งานของอาจารย์เนี่ยกว้างมากเลยนะคะอืม
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เยอะมาก
ครับ
ก็เป็นภารกิจที่มีความท้าทายมากๆเลยนะคะ ทีนี้ก็อยากจะให้อาจารย์สิทธิ์ค่ะช่วยยกตัวอย่างผลงานวิจัยของศิริราชนะคะ ที่ถือว่าเป็นการสร้างความสำเร็จให้กับศิริราชมาสักสามเรื่องนะคะ อย่างเช่น ผลงานวิจัยที่มีจำนวนการอ้างอิงสูง ผลงานวิจัยที่นำไปสู่การพัฒนาเอ่อผลผลิตเชิงพาณิชย์
ครับ
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงการรักษาพยาบาล
ครับ
หรือว่าจะเป็นผลงานวิจัยในด้านอื่นๆ นอกจากที่กล่าวมาแล้วก็ได้ค่ะ
ครับก็ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดนะครับก็จะมีผลงานวิจัยที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานในช่วงที่เรามีภาวะวิกฤต โควิด สิบเก้า นะฮะก็จะมีอาจารย์ของเราเนื่องจากว่าประเทศของเราก็อาจจะมีความขาดแคลนในเรื่องของวัคซีนในช่วงต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการคิดนะครับว่าเอ๊ะเราจะลองให้วัคซีนสูตรไขว้ไหมนะครับก็คือให้ตัวตัวหนึ่ง ตัวแรกเป็นเป็นวัคซีนชนิดหนึ่งแล้วตัวที่สองที่ให้ตามมาเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งการศึกษาวิจัยนี้ก็เป็นความร่วมมือนะครับของภาควิชาหลายภาควิชาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาควิชาอายุรศาสตร์กุมารเวชศาสตร์นะครับวิทยาภูมิคุ้มกันและก็อื่นๆนะครับในการช่วยกันแล้วก็ผลงานวิจัยนี้เราก็พบว่าการฉีดวัคซีนสูตรไขว้ก็สามารถป้องกันนะครับ หรือว่าทำให้การติดเชื้อโควิดน่ะ มีความรุนแรงน้อยลงนะครับไม่แพ้กับการฉีดวัคซีนที่เหมือนกันนะครับสองครั้งนะครับก็อันนี้ได้รับการอ้างอิงจากองค์การอนามัยโลกนะครับ ให้สามารถใช้วัคซีนสูตรไขว้เนี่ยนะครับเป็นวัคซีนที่ให้กับ ประชากรได้ในกรณีที่เราขาดขาดแคลนวัคซีนนะครับหรือกรณีที่สองก็อาจจะยกตัวอย่างในเรื่องของนวัตกรรมนะครับที่เรา ได้รางวัลระดับโลกนะครับก็คือรถ stroke นะครับหรือ Mobile Stroke Unit นะครับที่ เป็นอาจจะเคยเห็นกันเป็นรถที่จอดกันอยู่ตรงที่อาคารวิจัยนะครับตึก เอส ไอ เอ็ม อาร์ นะครับก็รถก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆรถบรรทุกกันนะครับเป็น truck แล้วก็ข้างในก็จะมี ซี ที สแกนนะครับอันนี้ก็ผ่านการวิจัยเชิงนวัตกรรมนะครับแล้วก็ไปประกวดรางวัลนวัตกรรมก็ได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับโลกนะครับที่สิงคโปร์นะครับแล้วก็มีการจดสิทธิบัตรนะครับแล้วก็ขณะนี้อยู่ในช่วงของการขยายผลนะครับก็คือเราพยายามผลิตตัวรถสโตรกนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็ไปใช้ช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับไม่ใช่เฉพาะรอบๆศิริราชแต่ว่าก็เป็นในกรุงเทพแล้วก็ กำลังจะขยายไปเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นงานวิจัยที่เป็นนวัตกรรมนะครับใหม่นะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับโลกนะครับแล้วก็มีผล คือมี impact นะครับ ต่อผู้ป่วยนะครับในประเทศไทยเนี่ยอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็อาจจะเป็นการวิจัยที่ มีผลต่อเชิงนโยบายนะครับก็ หลายคนคงจะทราบจะมีโครงการชื่อ Genomics Thailand นะครับก็จะเป็นโครงการที่เราต้องการถอดรหัสพันธุกรรมนะครับของคนไทยจำนวน ห้าหมื่น คนนะครับศิริราชเราก็เป็น เป็นเป็นหนึ่งใน โรงพยาบาลนะครับหลักที่ ตรวจนะครับรหัสพันธุกรรมของผู้ป่วยนะครับซึ่ง หนึ่งใน โรคหลักที่เราวิจัยนะครับก็คือโรคมะเร็งนะครับก็ทางทีมวิจัยของเรานะครับก็ได้ ทำการศึกษายีนที่ชื่อ บี อาร์ ซี เอ วัน กับ บี อาร์ ซี เอ ทู นะครับแล้วก็พบว่าการตรวจยีนตรงนี้เนี่ยถ้าเราตรวจพบก่อนเนี่ยนะครับก็จะมีผลต่อการรักษา มะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่นะครับสามารถสามารถตรวจได้แล้วก็สามารถป้องกันไม่ให้เกิดได้นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็ได้ถูกบรรจุนะครับเข้าไปในสิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้านะครับนั่นหมายถึงการตรวจเทสเนี้ยนะครับซึ่งเป็นการเป็นการตรวจทางทางยีนทางจีโนมเนี่ยนะครับ สามารถเบิกจ่ายได้สำหรับ ประชากรประชากรชาวไทยนะครับที่มีข้อบ่งชี้ในการตรวจนะครับอันนี้ก็เป็นการความร่วมมือของทางหน่วยศิริราชจีโนมิกส์นะครับกับหน่วยขับเคลื่อนนโยบายสุขภาพของศิริราชครับ
เรียกได้ว่าเป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างมีประโยชน์แล้วก็มี Impact
ครับ
กับประชาชนชาวไทยมากๆเลยนะคะที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาอย่างเช่นตัวแรกก็จะเป็นเอ่อเรื่องของการใช้วัคซีนสูตรไขว้ทีนี้ขอเรียนถามอาจารย์หน่อยว่าวัคซีนสูตรไขว้นี่หมายถึงว่าเอ๊ะตั้งแต่รอบนู้นที่เป็นซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับหรือว่าจะเริ่มต้นด้วย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก่อนแล้วก็ตามด้วยเอ่อเอ่อ ตัวที่เป็น viral vector vaccine นะครับครับ
แล้วก็ในเรื่องของที่เป็นเอ่อลดของ stroke อะค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าเออค่อนข้างมีประโยชน์อันนี้ขอเรียนถามนิดนึงนะคะอาจารย์แล้วลด
ครับ
stroke เนี่ย ได้ใช้ใน โรงพยาบาลไหนบ้างในในประเทศนี้บ้างคะ
ก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับแล้วก็โรงพยาบาลในเครือข่ายของเราแต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีการขยายนะครับก็จะไป เครือข่ายโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็ทางทีมวิจัยนะครับของหน่วยศูนย์สโตรกศูนย์โรคโรคหลอดเลือดสมองศิริราชก็มีแผนที่จะขยายไปในสเกลที่ใหญ่ทั่วประเทศนะครับซึ่งอยู่ในช่วงของการดำเนินการอยู่
อ๋อ
นะครับ
โอเคค่ะส่วนเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเอ่อ
ครับ
Genomics Thailand อันนี้ก็ค่อนข้างแบบมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
โอเค
เป็นโครงการใหญ่
ครับก็เป็นโครงการใหญ่ที่ที่เราก็มีส่วนร่วม ในใน ในตัวโครงการนี้ พอสมควรเลยครับเพราะว่าจาก หนึ่งจาก ห้าหมื่น คนนะครับที่อยู่ในโครงการ Genomics Thailand เนี่ย โรงพยาบาลศิริราชเราเรามีผู้ป่วยที่เราส่งเข้าไปในโครงการประมาณหมื่นคน นะครับประมาณหนึ่งในห้านะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควรครับ
ค่ะเดี๋ยวพักกินขนมนิดนึงคำถามอาจจะแบบว่าจริงจังหน่อยเนาะวันนี้บรรยากาศเราสบายๆนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นร้านจากที่วังหลังอะค่ะไม่แน่ใจอาจจะดูแล้วก็ได้
อ๋อครับครับดูน่ากินฮะ <laughs>
ก็เข้มข้นมากเลยค่ะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวมา
ค่ะก็ สำหรับที่จะถามอาจารย์ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของโปรแกรม
ครับ
MUREX ค่ะมีรายละเอียดยังไงคะอาจารย์
ครับจริงๆโปรโปรแกรมตรงนี้เป็นโปรแกรมของทางมหาวิทยาลัยนะครับกองบริหารงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ MUREX ก็คือย่อมาจากมหิดล University Research Expert นะฮะ คราวนี้เนี่ยตัวโปรแกรมจริงๆเนี่ยมันก็คือเป็น MUREX Portal นะฮะจริงๆก็จะเป็น เหมือนกับเป็นโปรแกรมสารสนเทศนะครับที่พยายามจะเก็บข้อมูลของนักวิจัยของมหิดลทั้งหมดกลุ่มวิจัยต่างๆนะครับรวมถึง partner ของเราที่มีความร่วมมือนะครับมี collaboration กันนะครับแล้วก็ สามารถที่จะใช้นะครับเป็น portal นะครับเป็นทางเข้า ทางออกของการ apply ทุนวิจัยของมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งปัจจุบันปีนี้ก็เป็นปีแรกที่นักวิจัยของเราเวลาขอทุนของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็ส่งข้อมูลหรือส่ง proposal นะครับ เข้าทาง โปรแกรม MUREX ตรงนี้นะฮะแล้วก็ต้อง ก็จะไหลไปเป็นตามขั้นตอนต่อไปจนถึงมหาวิทยาลัยนะครับ แต่ว่าตัวที่อาจจะผมคิดว่ามีความสำคัญสำหรับ MUREX ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการเพิ่ม visibility ก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มให้โลกภายนอกเนี่ยเขาเห็นเรามากขึ้น และรวมถึงไม่ต้องโลกภายนอกมากก็ได้นะครับ แต่ว่าภายในมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยกันเองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอาจารย์และนักวิจัยของเราเนี่ยมีทำวิจัยตรงไหนอยู่บ้างนะครับ ถ้าเข้าไปดูก็จะมีโปรไฟล์ของอาจารย์ทุกท่านอยู่ในนั้นนะครับ ก็จะบอกหมดเลยว่าอาจารย์สนใจงานวิจัยทางด้านไหนนะครับ แล้วก็มีผลงานตีพิมพ์อย่างไรบ้าง มีทุนวิจัยอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมี พวกตัวชี้วัดต่างๆ metrics ต่างๆ เกี่ยวกับการวิจัยนะครับ อยู่บนนั้นเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าสามารถ ทำให้คนภายนอกเห็นได้ด้วยเนี่ยนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับ visibility ของนักวิจัยเรานะครับ เวลา สมมุติมหาวิทยาลัยต่างประเทศ หรือว่านักวิจัยต่างประเทศเนี่ยเขาอยากสนใจทำวิจัยเรื่องนี้ อยากจะหานักวิจัยของเราที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ของมหิดลเนี่ยนะครับ พอเข้าไปในโปรแกรมนี้ดึงขึ้นมาก็จะออกมาได้เลยว่ามีทั้งหมด สิบ คนมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ก็สามารถที่จะทำการติดต่อนักวิจัยตรงนั้นได้ ก็เป็นการเพิ่ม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  visibility ก็เพิ่มโอกาสที่จะมี collaboration นะครับ ทั้งในมหาวิทยาลัยในคณะแล้วก็ออกไปข้างนอกมหาวิทยาลัยได้ด้วยครับ
มีประโยชน์มากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็มีประโยชน์แล้วก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ทีนี้อยากจะขอเรียนถามอาจารย์ค่ะว่าเรามีเทคโนโลยีหรือแอปพลิเคชันใหม่ๆที่จะช่วยนักวิจัยในการผลิตผลงานวิจัยและนักวิจัยควรที่จะมีการทำความคุ้นเคยเพิ่มมากขึ้นอย่าง ChatGPT บ้างไหมคะ
ก็จริงๆตัว ChatGPT หรือว่ากลุ่มทั้งกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือ generative เอ ไอ เนี่ยครับ artificial intelligence เนี่ย ก็ มีส่วนที่ช่วยเอาง่ายๆเลยก็คือถ้า นักวิจัยเขียน manuscript เขียนบทความขึ้นมา แล้วต้องการตรวจภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆสามารถใช้โปรแกรม ChatGPT เนี่ยนะครับหรือว่า โปรแกรมที่เป็น generative เอ ไอ อื่นๆนะครับในการช่วยตรวจภาษาได้นะครับหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเวลาเราเขียนจดหมาย แซก อาจจะเคยเห็นเวลาพิมพ์อีเมลอย่างเงี้ยนะฮะเราสามารถใช้โปรแกรมพวกนี้ช่วยในการแต่งภาษาเกลาภาษาให้เราได้นะครับก็ก็ก็มีส่วนที่ช่วยเยอะนะครับส่วนอื่นๆที่ทางฝ่ายวิจัยเรามี plan ที่จะ ทำดำเนินการนะครับในการช่วยนักวิจัยเรานะครับแล้วก็มีการ พยายามจะสร้างโปรแกรมที่เราเรียกว่า My Research Navigator นะครับก็ก็คือเป็นเป็นเว็บไซต์ของฝ่ายวิจัยเนี่ยครับ ที่เราที่เราจะพยายามช่วยนักวิจัยให้สามารถที่จะ นำทางตัวเองได้เวลาที่ จะเริ่มวิจัยนะครับเริ่มตั้งแต่ อยากจะตั้งโจทย์วิจัยนะครับ เราจะทำอย่างไรบ้าง ปรึกษาฝ่ายวิจัยอย่างไรนะครับจนกระทั่งถึง การขอ อนุมัติจากคณะกรรมการคณะกรรมการจริยธรรมวิจัยในคนอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าในการขอทุนข้างในนะครับ ทุนภายในของเราเองนะครับจนกระทั่งถึงสุดท้ายนะครับในการ ขอรางวัลตีพิมพ์ขอค่าตีพิมพ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีโปรแกรมนะครับที่เรียกว่า ซีรา นะครับหรือว่าย่อมาจาก Siriraj Research and Academics นะฮะอันนี้ก็จะเป็น เป็นโปรแกรมที่คล้ายๆจะเป็น Electronic Submission นะครับไม่ว่าจะเป็นการขอทุนนะครับขอ การอนุมัติจากคณะกรรมการจริยธรรมวิจัยที่เกี่ยวข้องเช่นในคนในสัตว์นี้เป็นต้นนะครับก็อยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับก็ในอนาคตนะครับก็น่าจะเป็น เป็น ฝ่ายวิจัยก็คงจะมีในส่วนที่เป็นดิจิทัล แพลตฟอร์มตรงนี้นะครับให้บริการนักวิจัยแล้วก็อาจารย์ของเรามากขึ้นครับครับ
ก็เรียกได้ว่าเออเอาจริง ChatGPT เนี่ยค่อนข้างมีส่วนสำคัญเหมือนกันเนาะในโลกของปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานวิจัยหรือว่าบางทีตัวเองหนูก็เคยลองเข้าไปเหมือนกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
อะถ้าแบบว่าวันไหน เหงาเหงา <laughs> ไม่มี
ครับ
ก็ลองไปคุย
เพื่อนคุยก็เข้าไปคุยอย่างเงี้ยได้
ใช่
ครับ
ค่ะเคยใช้ช่วยอีเมลเหมือนกัน
ถ้ามีประโยชน์ ใช่เคยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
ครับ
เออค่ะถือว่าทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ๆค่ะก็ อาจจะถามอาจารย์ว่าในระดับโลกงานวิจัยเกี่ยวโรคหรืองานวิจัยเรื่องอะไรที่เป็นที่สนใจและมีการพูดถึงเป็นอย่างมาก
ครับจริงๆถ้าพูดถึงตอนนี้ไหนๆเราคุยกันในเรื่องของ ChatGPT ก็คือ Generative เอ ไอ เนี่ยก็ในเรื่องของ เอ ไอ หรือ Artificial Intelligence ทางด้านการแพทย์เนี่ยก็ถือเป็นเป็นเป็น field ที่กำลังมาแรงนะครับแล้วก็จริงๆแล้ว ในคณะของเราเนี่ยก็มีอาจารย์นักวิจัยกลุ่มวิจัยหลายกลุ่มที่กำลังทำวิจัยที่ใช้ เอ ไอ นะครับทางการแพทย์อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นหนึ่งในเทรนด์ของงานวิจัยทางการแพทย์ที่มาแรงนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเราก็เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ Genomics นะครับ นอกจาก Genomics แล้วอาจจะเคยได้ยินนะครับมี Omics อื่นๆเราจะเรียกว่า Omics นะครับก็ได้แก่ Proteomics นะครับ ในส่วนของ Metabolomics นะครับ Phenomics Epigenomics อย่างนี้เป็นต้นนะครับกลุ่ม Omics ต่างๆพวกนี้ครับปัจจุบันเนี่ยเราสามารถลงลึก ไปในระดับ ที่เราเรียกว่าเป็นเซลล์เดี่ยวๆหรือเรียกว่า single cell นะครับอันนี้ก็ถือเป็นเทคโนโลยีที่ ค่อนข้างล้ำยุคนะครับแล้วก็ ที่คณะของเราก็มีอาจารย์หลายคนนะครับที่เชี่ยวชาญทางด้าน Omics ต่างๆนะครับแล้วก็แม้กระทั่ง single cell นะครับเอ่อ Omics เนี่ยนะครับก็มีอาจารย์หลายคนนะครับที่มีความเชี่ยวชาญในส่วนนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันมาด้วยกันพร้อมๆกันเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ศึกษาเรียกว่า spatial นะครับ bio biology นะครับแล้วก็มารวมกับ Omics เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ศึกษานะครับ เขาเรียกอะไรฮะการเกิด โรคต่างๆนะครับ แล้วก็อาจจะนำไปสู่การวินิจฉัยการรักษาการป้องกันโรคในอนาคตได้นะครับก็ผมอาจจะยกตัวอย่างสองตัวอย่างนี้ที่เห็นชัดๆนะครับก็คือเรื่อง เอ ไอ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของ Omics Research ต่างๆครับ
ก็เลยอยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำเทคนิคนะคะ ในการเป็นนักวิจัยที่ประสบความสำเร็จให้กับชาวศิริราชแล้วก็นักวิจัยรุ่นใหม่ที่กำลังรับชมอยู่ค่ะ
ครับ จริงๆแล้วผมอาจจะไม่เรียกว่าตัวเองเป็นนักวิจัยที่ ประสบผลสำเร็จนะครับแต่ว่าก็ในฐานะที่อาจจะเริ่มเป็นนักวิจัยที่เริ่มจะอาวุโสแล้วนะครับก็อาจจะผ่านอะไรมาระดับหนึ่งนะฮะก็อาจจะแนะนำว่าจริงๆสำหรับการวิจัยเนี่ยครับ ต้องเริ่มจากการที่เรารักแล้วมี passion ที่จะทำ คือต้องหาต้องหาเขาเรียกว่าต้องหา area ที่เราชอบ นะครับผมว่าชุดทุกคนนะครับถ้าเป็นอาจารย์เข้ามาอยู่ในคณะอยู่ในโรงเรียนแพทย์เนี่ยพันธกิจหลักอันนึงคือวิจัยนะครับแล้วแต่ละคนผมว่ามี passion นะครับไม่ว่าจะเป็นจากการดูคนไข้นะครับแล้วเราก็รู้สึกว่า อันนี้เป็นปัญหาที่เราเจอทุกวันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่มันยังไม่มีคำตอบนะครับ แล้วเราก็พยายามที่จะ อันอันที่สองนะครับก็คือต้องโฟกัส นะครับคือเราจะสนใจหลายอย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องลำบากนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆควรจะต้องโฟกัสในในในสิ่งที่ที่เรามี passion นะฮะในคำถามวิจัยที่เราคิดว่าเราน่าจะหาคำตอบได้ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่า เหมือนกับการทำงานอื่นๆนะครับก็คือต้องบริหารจัดการเวลานะให้ดีต้องรู้จักการ ลำดับความสำคัญหรือ prioritize นะฮะว่า อันไหนเป็นสิ่งที่สำคัญงานวิจัยของเราเนี่ยณเวลานี้ถ้ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเราก็ต้อง prioritize เวลาให้กับส่วนนี้นะครับ แล้วก็ อีกสองอย่างนะครับจะเป็นเรื่องของคนที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าเป็นนักวิจัยรุ่นเยาว์นะครับแน่นอนครับคงจะต้อง คงจะต้องหา mentor หรือ mentor นะครับก็คืออาจารย์นักวิจัยพี่เลี้ยงอาจารย์นักวิจัยอาวุโสที่จะช่วยเรานะครับเพราะว่าเราจะเริ่มเองเนี่ยบางทีมันลำบากโดยเฉพาะถ้าเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการทำ lab เนาะทำในห้องปฏิบัติการถ้าเราเริ่มเองเนี่ยบางทีก็จะลำบากนะฮะ กับถ้าเป็นนักวิจัยที่เริ่ม อาวุโสหน่อยละนะฮะก็คือเป็นที่เราเรียกเป็น mid career หรือว่าจะเป็น senior ละเนี่ยฮะก็สิ่งสำคัญเนี่ยในการทำงานวิจัยใหญ่ๆเนี่ยคือเราต้องทำงานเป็นทีมเนาะอันนี้มันเหมือนเป็น team sport นะครับโซโล่เองเนี่ยได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าจะได้งานวิจัยที่มีคุณค่ามี Impact เยอะเนี่ยคงจะต้องทำงานเป็นทีมนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วก็ ระหว่างทางที่ทำวิจัยอะครับการเป็นนักวิจัยที่ดีเนี่ยก็คงจะต้องมีเขาเรียกว่าไงความอยากอยากรู้อยากเห็นอยู่ตลอดนะฮะหรือว่าเราจะเรียกว่ามีเอ่อ scientific curiosity ครับไม่ว่าจะเป็นจากการที่เอ่อเราเป็นหมอไปดูคนไข้เราก็ต้องหัดสังเกตหัดสงสัยว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เขาทำมาตลอดแต่อาจจะไม่เคยพิสูจน์เลยก็ได้ว่ามันมันเป็นมันเป็นมาตรฐานของการรักษาจริงๆนะหรือมาตรฐานการวินิจฉัยวินิจฉัยจริงๆนะนะครับเราก็เอาเอาเอานำในส่วนนั้นเนี่ยมาคิดเป็นโจทย์วิจัยก็ได้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งสุดท้ายที่ฝากไว้ก็คือว่า ทำอะไรก็ตามเนาะมันก็จะมีอุปสรรค นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะ ก้าวข้ามอุปสรรคตรงนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องอย่าท้อถอย นะต้องต้องพยายามอดทนแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานะครับ พยายามปรึกษาคนนะครับหรือพยายามหาทางอะครับที่จะทำให้ปัญหานั้นมัน จบไปได้เพราะบางคนเนี่ยพอเจอปัญหา นิดหน่อยก็อาจจะรู้สึกว่าท้อไม่เอาแล้วนะครับซึ่งจริงๆในชีวิตของการเป็นนักวิจัยหรือการเป็นหมอเป็นเป็นอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็จะเจอปัญหาอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องต้องมีความอดทนแล้วก็พยายามที่จะสู้นะครับข้ามตรงนั้นไปให้ได้นะครับแล้วก็จริงๆในคณะเราก็มีอาจารย์ หลายคนนะครับมีเพื่อนอาจารย์เพื่อนนักวิจัยที่จะให้คำปรึกษาได้เวลาเรามีปัญหาเพราะฉะนั้นก็อย่าอย่าอย่าคิดคนเดียวทำคนเดียวครับก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ
เอาจริงเรื่องที่อาจารย์พูดมาก็ถือว่าสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับทุกๆอย่างในชีวิตเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานวิจัยก็ได้หรือว่าการการทำในทุกอย่างอืมการทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ทำงานอย่างอื่นค่ะได้ทุกเรื่อง
ใช่ค่อนข้างมีประโยชน์ตอบได้
ครับ
ครอบคลุมอ่าค่ะใช่ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็หลักการหรือเทคนิคการเอาชนะอุปสรรคต่างๆจากการทำงานของอาจารย์อะค่ะมีอะไรบ้างช่วย แนะนำทีค่ะอาจารย์
ครับ อย่างแรกเลยอะครับผมคิดว่าเวลาเจอปัญหาเจออุปสรรคเนาะผมคิดว่า เราต้องไม่หนี เราอาจจะเราอาจจะถอยมาก้าวหนึ่งก็ได้ถ้าปัญหามันมันดูซับซ้อนปัญหามันดูแก้ยากเนาะบางทีถ้าเรากระโดดเข้าไปเลยเนี่ยเราก็จะเหมือนกับเราหาทางออกไม่เจอนะบางทีจมอยู่ในปัญหาแล้วก็เอ๊ะจะไปทางไหนดีนะแต่ว่าห้ามหนีนะเพราะปัญหามันไม่หายไปไหนถ้าเราหนีปัญหาเก็บไว้ซุกไว้ในที่สุดมันก็เราก็ต้องกลับมาแก้ปัญหามันอยู่ดีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือเวลาเจอปัญหาใหญ่ๆเนี่ยก็ถอยมาก้าวหนึ่งนะครับพยายามดูซิว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นได้ไงอุปสรรคนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็มันจะแก้อย่างไรได้บ้างพยายามคิด นะฮะแล้วก็ปรึกษาส่วนใหญ่เราก็ ผมว่าทุกคนนะครับก็น่าจะมีเพื่อนมี อาจารย์หรือมีรุ่นพี่ที่สามารถที่จะให้คำปรึกษาเราได้นะครับซึ่งก็จะเป็นเป็น resource หรือเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่ที่จะช่วยเราแก้ปัญหาในส่วนนี้นะครับแล้วก็ ต้องต้องพยายามอดทนอดกลั้นนะครับเวลาเจอปัญหา อย่าท้อถอยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปสรรคที่ ในที่สุดก็ข้ามไปได้ครับทางใดก็ทางหนึ่ง ช้าเร็วนะครับก็ก็แล้วแต่ความยากของอุปสรรคนั้นๆครับ
อันนี้ไม่ได้ตอบเอาหล่อนะคะ แต่ว่าใช้ได้จริงสิ่งที่ตอบ
ครับ ครับ ครับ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 
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะก็
ครับ
เอาจริงๆคำถามที่ผ่านมาข้อเมื่อกี้ก็ถือว่าเชื่อมโยงมาจากข้อที่แล้วเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะปรับใช้ได้
อืมเพราะว่าในการทำอะไรต่างๆมันก็ต้องมีอุปสรรค ซึ่งความเห็นของอาจารย์ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆในการแก้ไขปัญหาได้
ครับ
ก็
ทานทานขนมหน่อยไหมครับ
<laughs> เข้มข้นเข้มข้น
ค่ะ
อร่อยดีนะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะก็ที่พวกเราเห็นอาจารย์สิทธิ์ยังดูดีแบบนี้นะคะอยากจะถามว่ามีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพหรือการใช้เวลาว่างอย่างไรบ้างคะ
ครับ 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 ก็จริงๆ ตอนนี้ก็พยายามพยายามพยายามจะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าอายุก็เยอะขึ้นแล้วนะฮะ เรื่องของการ กินอาหารก็ต้องพยายามระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่า พออายุเกินสี่สิบเนี่ยนะอันนี้อันนี้ยังไม่ถึงเนาะพอสี่สิบเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ากินอะไรนิดนึงก็น้ำหนักก็จะขึ้นแล้วนะครับถ้าถ้าไม่ควบคุมอาหารนะก็ต้องพยายามควบคุมอาหารด้วยแล้วก็ออกกำลังกายครับก็ก็ถ้าเราคิดว่ากลับไปเรื่องเดิมเลยคือการจัดสรรเวลาเนาะถ้าเราคิดว่า สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราสุขภาพไม่ดีเราก็ดูแลภารกิจนะครับอย่างภารกิจของฝ่ายวิจัยเนี่ยก็จะดูไม่ได้ ดูแลครอบครัวตัวเองก็ไม่ได้ใช่ไหม ดูแลคนไข้ของเราก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าสุขภาพเราสำคัญ ก็เราก็ต้องต้อง prioritize ต้องพยายามหาเวลานะแม้ว่ามันจะหายากก็ตามนะครับก็ตอนนี้ ส่วนตัวก็พยายามที่จะออกกำลังกายวิ่งครับ อย่างน้อยก็ห้ากิโลสามครั้งต่อสัปดาห์ จะพยายามทำให้ได้แต่มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามเซตเวลาว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะเราก็พยายามหาเวลาที่จะทำครับ ฮะแล้วก็ครับก็น่าจะประมาณนี้ฮะ
อาจารย์วิ่งลู่หรือว่าอาจารย์วิ่งเหมือนวิ่งมาราธอนไหม
ส่วนใหญ่ผมจะวิ่งนอกครับจะพยายามวิ่งข้างนอกวิ่งในหมู่บ้านบ้างนะครับวิ่งแถวคอนโดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะจะจะพยายามหาเวลาวิ่งให้ได้ครับไม่เช้ามากเลยก็เสาร์อาทิตย์ก็จะต้องพยายามทำนะครับหรือบางทีก็ไปวิ่ง เล่นกับลูกเงี้ยครับครับเตะฟุตบอลกับลูก หรือว่าชวนลูกวิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์สิทธิสาธรสุขเมธีรองคณบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หากชาวศิริราชนะคะ มีคำถามอยากฝากถึงผู้บริหารคณะก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า ส่วนผู้บริหารท่านต่อไปจะเป็นใครแล้วเป็นเรื่องอะไรนั้น สามารถติดตามได้ที่รายการ High Tea with Executive สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ